พาคุณผู้ชมต่อไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับ อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับเตรียมจัดงานประจำปีอย่างยิ่งใหญ่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นมุ่งพัฒนาเมืองรองสู่ปีทองแห่งการท่องเที่ยวครับโดยชาวบ้านทั้ง8ตำบลร่วมใจกันสร้างเฮือนไทยอีสานไว้รองรับนักท่องเที่ยวและเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ให้กับอำเภอสุวรรณคูหาครับ ผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านจากชุมชนต่างๆทั้ง8ตำบลครับในอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูตอนนี้อย่างที่เห็นนี่แหละครับกำลังขมักเขม้นตั้งใจสร้างบ้านหรือว่าเฮือนไทยอีสานตามเอกลักษณ์ของแต่ละตำบลครับโดยมีสิ่งที่เหมือนกัน โดยมีสิ่งที่เหมือนกับ ต้นฉบับของบ้านคนอีสานครับก็คือจะยกใต้ถุนสูงเพื่อให้บ้านมีความเย็นแล้วก็ระบายอากาศได้ดีครับซึ่งแต่ละหลังใช้ไม้คุณภาพดีมาสร้างนะครับแล้วก็ใช้กำลังกายกำลังสมองของชาวบ้านนี่แหละในการออกแบบกันเองครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมงานประเพณีประจำปีซึ่งปีนี้ครับจะจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ในชื่องานชาวสุวรรณคูหาร่วมใจหมู่บ้านพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชไทยอาสาป้องกันชาติดินแดนนาจังหันถ้ำทองเมืองสุวรรณคูหานะครับอันนี้คือชื่องาน
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งใหญ่แน่นอนชื่องานนี้ก็อลังการแล้วครับผม งานนี้เขาจะจัดขึ้นครับในวันที่ 28 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 3 มิถุนายน 2568 ครับซึ่งเป็นชื่องานที่สื่อถึงความเป็นสุวรรณคูหาที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชครับกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งของอาณาจักรล้านช้างแล้วก็ที่นี่ครับยังเป็นถิ่นกำเนิดกองกำลังไทยอาสาป้องกันชาติขึ้นเป็นที่แรกของประเทศไทยด้วยครับ
ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานจริงค่ะ โดยพันตำรวจเอกพงศักดิ์ชัยชนะกุลค่ะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจสุวรรณคูหาค่ะ ได้รับมอบหมายจากนายอำเภอสุวรรณคูหานะคะ เปิดเผยว่าการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เป็นการรวมพลังของพี่น้องประชาชน ชาวสุวรรณคูหาค่ะ เพื่อเผยแพร่เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความงดงามทางธรรมชาติของอำเภอค่ะ ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะแผ่นดินธรรมพระชัยเชษฐาที่เคยประทับและสร้างวัดถ้ำสุวรรณคูหา ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญค่ะ อีกทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่ แล้วก็ผลักดันให้อำเภอสุวรรณคูหานะคะ เป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของการท่องเที่ยวเมืองรองค่ะ สอดคล้องกับนโยบายปีทองแห่งการท่องเที่ยวของรัฐบาลค่ะ ไปฟังเสียงท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุวรรณคูหากันค่ะ
นะครับก็ทุกตำบลก็ร่วมโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องในตำบลเนี่ยก็มาร่วมกันสร้างอย่างที่ท่านได้เห็นนะครับแต่ไฮไลท์ก็น่าจะเป็นวันที่1มิถุนายนนะครับช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมงเนี่ยจะมีการจัดขบวนแห่พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับซึ่งจะนำโดยช้าง2เชือกนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากวัดป่าท่าช้างนะครับ เชือกแรกนี่ก็จะเป็น แม่ทัพนะครับแล้วก็อุ้มพระชัยเชษฐาธิราชมาเชือกสองจะเป็นท่านในอำเภอนะครับจะสมมุติท่านเป็นพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนั่งมาหลังนั้นก็จะมีขบวนนางรำนะครับ 2,000 คนจะมีขบวนนาจังหันจะมีขบวนทสมชนะครับแล้วจะมีหัวหน้าส่วนในอำเภอเราเนี่ยเดินกันนะครับทุกคนจะแต่งกายเป็นย้อนยุคครับเป็นแนวสมัยโบราณครับก็
ก็ถือว่างานนี้ถือว่าเตรียมพร้อมที่จะมีการจัดอย่างยิ่งใหญ่จริงๆนะพี่ตั้มดูจากชื่อ
ครับ อืม
งานว่าชาวสุวรรณคูหาร่วมใจหมู่บ้านพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชไทยอาสาป้องกันชาติดินแดนนาจังหันถ้ำทองเมืองสุวรรณคูหาค่ะซึ่งก็จะจัดในวันที่ 28 พฤษภาคมถึง
อ่า ครับ
3 มิถุนายนนี้ค่ะเริ่มกันในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนั่นเอง
ใช่ครับ